ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel ครับ มื้อนี้ก็ยังเฝ้าพ่ออยู่โรงพยาบาลคือเก่านะครับ <laughs> ยังบ่ทันได้กลับบ้านนะครับ หมอยังหมอยังบ่ทันให้กลับนะครับ ก็เลยบ่ทันมีเวลากลับไปเอ่อเฮ็ดคลิปหาอยู่หากินให้พี่น้องเราเบิ่งนะครับ พอดีผมลงไปเอ่อข้างล่างนะครับนี่ลงไปข้างล่างไปพ้อเอ่ออันนี้ครับถ้วยร้อนนะครับนี่ถ้วยร้อนชาบูน้ำดำนะครับอ่านะครับบ่ทันเคยกินจักเทื่อครับ เดี๋ยวสิมาลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ เขาเฮ็ดจั่งใดบุนี่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งอ่านฉลากข้างข้างถ้วยเบิ่งซะก่อนนะครับ อืม อ๋อ นะครับ มันมีขั้นตอนอยู่นี่ครับเนี่ยขั้นตอนอยู่ข้างถ้วยนะครับ เดี๋ยวเราสิมาลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าเริ่มเฮ็ดเลยนะครับ ช่วงนี้พ่อเพิ่นนอนหลับนะครับเนี่ยนะครับ พอดีหมอเขาเขามาพยาบาลเขามาฉีดยาให้ว่างหันนะครับ หลังกินข้าวแล้วนะครับ กินยาแล้วก็หมอฉีดยาให้หลับไปแล้วนะครับ บัดนี้ผมสิมากินในชาบูนะครับ พี่น้องนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ อืมนะครับอ่ะแกะเบิ่งข้างในก่อนนะครับ เขาให้อิหยังมาแหน่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครับ เทื่อแรกเลยครับ แต่ว่าผมเบิ่งในคลิปมาแล้วล่ะครับนี่นะครับ มีช้อนให้นำนะครับ เครื่องปรุง ชาบูน้ำดำนะครับอ๋อ อันนี้เป็น อันนี้เป็นถุงร้อนนะครับ ถุงร้อนนะครับ ก่อนอื่นสีกซะก่อนนะครับ ผมเบิ่ง ผมเบิ่งมาในคลิปนะครับเขาว่าให้สีกตัวนี้ซะก่อนนะครับเอาโอ้สีกยากแท้เอาได้แล้วนะครับ ใส่ถุงร้อนลงไปนะครับใส่ถุงร้อนลงไปแนวนี้นะครับเอาเสร็จแล้ว มาแกะอันนี้นะครับอืมอืม แกะยากแท้ โอเคได้แล้วนะครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ ชาบูน้ำดำ โอ้ มันดำหนึ่งเลยทีตัวนี้ นะครับ อ้าว เสร็จแล้วเติมน้ำนะครับ เติมน้ำลง อ่านี่นะครับ ผมสิเติมจน พอดีถ่วมนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วบาดนี้เราก็เติมน้ำลงในนี่นะครับลงในถ้วยนี่นะครับ ประมาณซ้ำพอถ่วมถุงห่อนนะครับ เติมซ้ำถ่วมถุงห่อนนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ บาดนี้ก็รอให้ถุงห่อนมันเฮ็ดปฏิกิริยาก่อนนะครับ สักครู่ นี่นี่เริ่มออกปฏิกิริยาเริ่มมีฟองขึ้นแล้วครับเริ่มร้อนแล้ว ที่นี่ก็ใส่อันนี้ลงไปครับ วางถ้วยดีๆนะครับเออ โอ้ย ร้อนมือนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับพี่น้องวันนี้ อ้าวนะครับ ปิดฝา รอสิบนาทีนะครับอ่ะถ้าสิบนาทีครับพี่น้อง นะครับถ้าเกิดว่ามันร้อนมันอันนั้นแหละ นี่ครับควันมันสิขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าสิบนาที อ่ะโอเคนะครับ สิบนาทีผ่านไปนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะเบิ่งนะครับโอ้แกะซ้อนก่อนนะครับ ยังฟดอยู่ครับพี่น้อง ความร้อนยังทำงานอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งซะก่อนนะครับ โอเคไหมโอ้โห เดี๋ยวลองเบิ่งโอ้เส้นยังแข็งๆอยู่ครับ เอ่อผมอ่านเบิ่งในข้างกล่องนะครับเพราะว่าสิบถึงสิบห้านาทีนะครับ เส้นยังแข็งๆอยู่ครับ นะ อืมกลิ่นหอมลอยมากแล้วครับพี่น้องกลิ่นชาบูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราปิดไว้อีกจักคราวนะครับ ปิดไว้อีกจักคราวครับผม ถ่ายอีกจักห้านาทีครับ เดี๋ยวรออีกจักห้านาทีเนาะ นะครับ อ่าครับผมอ่าได้เวลาครับบัดนี้ ว้าว โอ้พอดีพอดีครับพี่น้อง นี่นะครับ ถ้วยร้อนความร้อนยังทำงานอยู่ครับ โอเคมานะครับ เดี๋ยวมาทดลองกินเบิ่งนะครับพี่น้อง รสชาติสิเป็นจั่งใด มาครับผม อืมนะครับ ชาบูน้ำดำนะครับ ถ้วยร้อนนะครับนี่นะครับ ถ้วยร้อนชาบูน้ำดำนะครับ เดี๋ยวมาลองกินเบิ่งนะครับ เป็นจังใด รสชาติ โอ้ โอ้ร้อนครับ อืม อืม โอเคนะครับรสชาติ ใช้ได้ครับ มา อืม ร้อน อืม สดน้ำลองมึงนะครับ ร้อนครับพี่น้อง ต้องเป่าซะก่อนนะครับ ลวกปาก โอ้ อืม อืม สะดวกสบายนะครับนี่ถ้าได้ถ้วยร้อนแบบนี้ไปนะครับ เดี๋ยวต้องหาซื้อแล้วนะครับ เอาไปช่วงไปใส่เบ็ดครับพี่น้องถ้าไปใส่เบ็ดนี่เอาแนวนี้ไปนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ อืม อืม เป็นอาหาร เอ่อเฝ้าผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลนะครับนี่นะครับกินง่ายๆนะครับพี่น้อง สะดวกสบายเนาะนะครับ จริงๆอยู่ห้องก็มีกาต้มน้ำร้อนอยู่ครับมีกาต้มน้ำร้อนอยู่นะครับแต่ว่ามื้อนี้อยากลอง เอ่อเป็นถ้วยร้อนเบิ่งนะครับเพราะว่าบ่เคยกินจักเทื่อนะครับ ลองเบิ่งเทื่อแรกนะครับ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นำครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ อืม อืม สุดยอด